เขาก็ตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้ยลโฉมลูกสาวตัวน้อยของซุปตาสายแฟร์นะคะ คุณแม่ชมพู่ อารยาแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะคะ คุณแม่ชมพู่เนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมามากมาย โดยล่าสุดเธอก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะ ว่าอย่างที่ทราบกันว่าสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่วิธีธรรมชาตินะคะ หมายถึงน้องสายฟ้าแล้วก็พายุ แต่ทีเดียวเนี่ยก็ติดนะคะ ทุกอย่างราบรื่นท้องเก่ง แต่พอมาคราวนี้อ่ะครั้งที่หนึ่งไม่ติด ครั้งที่สองก็ไม่ติดนะคะ เราก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะฉันเป็นอะไรเราไม่ฟิตแล้วหรอ แก่ไปใช่ไหม ปัจจัยคืออะไร เราเนี่ยก็พยายามหาคำตอบทุกทาง ทั้งหมอปัจจุบันยาจีนก็ไปสุดทาง กว่าคนนี้จะมาเราก็เลยได้คำตอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ เขาเนี่ยเปิดทางให้เราเรียนรู้และบางอย่างถึงขั้นไปคุยกับพระ เราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่ามันงมงายเกินไปก็บนพื้นฐานของชาวพุทธ เรื่องของเรื่องเนี่ยคุณหมอบอกว่าผมว่าคุณชมพู่เนี่ยเครียดนะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่เคยมาดูใจตัวเอง ก็เลยเริ่มที่จะถามหาความสงบบางอย่างในใจ แล้วสามีนะคะซึ่งห่างไกลจากเรื่องนี้มากเนี่ยจู่ๆก็พูดว่าหรือว่าเราต้องไปนั่งสมาธินะคะก็เป็นคำพูดที่ติดในใจก็เลยคุยกับเพื่อนสนิทคนนึงตอนเรียนจิตวิทยาด้วยกันที่จุฬานะคะก็ซึ่งเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเราเนี่ยก็ออกตัวว่าถ้าจะให้ไปกวาดวัดอะไรแบบนี้ไม่เอานะคือเรามีห่วงเรามีลูกไปแบบนั้นเนี่ยไม่ได้หรอกแค่บอกว่าพื้นฐานง่ายๆมาก็ได้เดี๋ยวจะลองฝึกดูนะคะก็เลยไปหาพระพระก็บอกว่าโยมชมพู่มาถูกทางแล้วท่านเนี่ยก็อธิบายเรื่องบุญเรื่องกรรมนะคะว่าการที่เด็กจะมาเกิดเนี่ยเวลาทำอะไรดีๆเราเคยนึกถึงเขาบ้างไหมอย่างเมื่อก่อนเราทำบุญไม่เคยกรวดน้ำก็ลองดูถามว่าสุดขนาดไหนเราก็มาฝึกสมาธิมีการโหลดแอปทำสมาธิเลยนะคะเราก็แผ่เมตตาสวดเมตตาใหญ่ก่อนนอนก็จะคิดว่าวันนี้เราทำอะไรดีๆมาบ้างแล้วก็อยากจะส่งต่อสิ่งนี้ไปให้ใครซึ่งอาจจะเป็นกุศโลบายแต่ก็ทำให้เราเนี่ยเย็นลงได้จริงๆส่วนลูกชายฝาแฝดนะคะน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุที่ตอนนี้เนี่ยอายุสี่ขวบแล้วนะคะคุณแม่คนสวยเนี่ยก็เล่าว่าเราไม่รู้ว่าเด็กสี่ขวบเนี่ยควรที่จะทำอะไรได้บ้างเพราะว่าไม่เคยไปเปรียบเทียบว่าเด็กสี่ขวบบ้านนี้เขาต้องทำแบบนี้แล้วนะแต่เขาเนี่ยก็รู้เรื่องมากขึ้นทุกวันนะคะเริ่มจำเนื้อเพลงได้เป็นท่อนๆที่เป็นเพลงของผู้ใหญ่แล้วก็จะถามเยอะขึ้นถามถามอีกตอบอีกตอบไปแล้วก็ยังถามอีกนะคะเพราะว่ายังอยากได้ยินก็จะปวดหัวนิดนึงคุณแม่ก็บอกอย่างนี้ถามว่าใครตามใจมากกว่ากันนะคะระหว่างคุณพ่อคุณแม่พี่ชมเนี่ยถึงกับเอ่ยปากขอเมาส์เลยนะคะบอกว่าเนี่ยวันหนึ่งนะเราเนี่ยไปส่งคุณยายกันที่สนามบินพายุงอแงพ่อก็บอกว่าพายุเอาแต่ใจมากไม่ไหวเลยตามใจแกแบบนี้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะก็เหมือนกับว่าต่อว่าพี่ชมนะคะเราเลยไปจัดการว่าเออจะมากเกินไปแล้วนะยุนางก็เลยเดินซึมๆไปหาพ่อทีนี้เนี่ยพ่อก็เสียงสองนะคะบอกว่ายุทีหลังอย่าทำนะอย่างเงี้ยไม่น่ารักเลยแต่ป๊าป๊าจะตามใจยุทุกอย่างเลยนะแต่ยุเนี่ยต้องไม่งอแงอ่ะอีแม่ก็บอกว่ามองบนเลยนะคะคือคนเมื่อกี้ที่บอกว่าเราสปอยเนี่ยคืออะไร นอกจากนี้นะคะเธอก็ยังได้อัปเดตเรื่องบ้านที่กำลังจะสร้างนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยติดกันกับบ้านของคุณยาย ในส่วนของสระน้ำเนี่ยเสร็จแล้วสวนก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ตอนนี้กำลังทำบ้านต้นไม้อยู่กำลังลงเสาเข็มก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็บอกผู้รับเหมาว่าอยากให้เสร็จเร็วๆแต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะเร่งไปทำไม เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการที่อยู่อาศัย คือข้างนอกตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เหลืองานด้านในพวกงานไม้งานฝ้า ซึ่งต้องใช้เวลาเหมือนกัน เธอก็กล่าวไว้แบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ